ไม่ต้องถามหา นนกุลก็มาเคียงข้างแอฟทักษอรให้กำลังใจน้องปีใหม่ ถือเป็นโมเมนต์ที่ทำเอาใครหลายๆคนเป็นปลื้ม หลังแอฟทักษอรและสงกรานต์ เตชะณรงค์ อดีตสามีภรรยา ได้กลับมาอยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้ง หลังไปร่วมให้กำลังใจลูกสาวเพียงคนเดียว น้องปีใหม่ ขึ้นแสดงละครเวทีของงาน Rachadalai Summer Camp โดยมีคุณปู่ไพวงศ์ไปร่วมเชียร์หลานสุดที่รักด้วย แต่งานนี้แฟนๆ อีกด้านก็ถามหานนกุลชานนท์หวานใจของแอฟทักษอรว่าได้มาร่วมงานด้วยหรือไม่ กระทั่งล่าสุดในโลกโซเชียลก็ได้เผยโมเมนต์ที่หลายคนรอคอย โดยเป็นภาพที่นนกุลยืนคู่อยู่กับสาวแอฟถ่ายรูปร่วมกับผู้ปกครองคนอื่นๆ เรียกได้ว่าตัวติดกันไปไหนไปด้วยกันทุกที่อบอุ่นที่สุดเลยละค่ะ ทางทีมข่าวเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ